สวัสดีครับ ช่อง
หมอลอง
ป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับอีหลาออกมาแล้วครับผมอยู่บ้านครับ
เนี่ยเพื่อเป็นสิริมงคลมีฮอดเจิมลอตเตอรี่
ขอต้องผ่าน
มาจากไหนลูก
เงียบๆจ้ะ
ถึงเบรกแล้ว ถึงเบรกแล้วไม่ได้คำผ่าน
ด็อกเตอร์สมพงษ์อยู่ดอก
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
ให้พยาฐานเจ็ดลำเลียง
เอาเลยค่ะ
โบย
หนึ่งสองสาม
คุณนี่สิให้
เดี๋ยวกล้องนี้ก่อนค่ะหนึ่งสองสาม
โอเค
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาฝากหน่อยค่ะ
ตอนนี้ยูทูบเบอร์
แอดมินถ่ายหน่อย
ได้ค่ะเอาคนไทยเหรอคะ ตอนนี้ก็
หนึ่งสอง
แอดมินกูกับพวกมันกันฟังแอดมิน ถ่ายจากข้างหลังนี่ล่ะ
โอเค
โอเคค่ะโอ้ ดีใจหลายค่ะ
โอ
เคค่ะ ตอนนี้ยูทูบเบอร์กับพันขากันอยู่
ตกขากันลมเด้อ
โอ้ย
แต่ละคนบ่ได้มาไกลๆได้พี่น้องมาแต่กวางแต่ไกลที่ยังไง
มาจากเชียงใหม่พัทยา
ครับสวัสดีครับผม กีตาร์เป็นจังได เมื่อยบ่
เดี๋ยวแจกลายเส้นครับ
โอ้สวัสดีคุณพ่อ แต่ตอนนี้ดีไซน์ไงครับเยอะกำลังเตรียม เสียเขาเรียก บดอัดถนนให้แล้ว สอง งานเริ่ม บ่ไก่บ่ไก่
กล้องนี้นะครับกล้องนี้
เฮ้ยจะกล่องไหนอ่ะ
หนึ่ง
ไหนล่ะก็สวยคือเก่าละลูก
สาม
ยิ้มสาดไปเลย
โอเค พี่น้องเด้อ
อันนี้คนเดียว
ในกล้องอยู่ไหนครับ
นี่ค่ะกล้องไทยอยู่
โอเค
ไม่เห็นขาเลยลูก
ให้ผู้ใดสิถ่ายรูปประกล่อง
อ้าวขอบคุณค่ะ
ตื่นครับ
คนหลายพี่น้อง FC มา หาน้องอยู่บ้านครับตอนนี้ครับ ลาเพิ่งตื่นครับเพิ่งอาบน้ำมากๆครับประมาณ3 โมงกว่า4 โมงนี่ครับ
ไปบัตรบอก
โอเคครับ หมดยังครับหมดยัง
เดี๋ยว มา เราเดินไปฟ้าใสเราก็เข้าห้องเลยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ้าเดี๋ยวล่ะ
เราจะไปเปลี่ยนชุดแล้วพี่น้องจะไปสู้ขวัญแล้ว
เดินไปฟ้าใสให้ถ่ายรวม
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
เดี๋ยวจังมาถ่ายไหมพี่น้อง เดี๋ยวจังมาถ่ายไหม
ไป พูดด้วยครับ ไปก่อน ไปเตอร์มา
ไปถ่ายอยู่หน้าบ้านครับ กลุ่มบ้านฟ้าใส
กล้องไหนครับเอากล้องให้เลยใครจะถ่ายเอากล้องมาเลยครับหน้าข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย เร็วเด้อน้องยังไม่แต่งหน้าเลยนะครับบ่าย 4 โมง กระชับนะ
เส้นหมดแล้ว
แม่ลอตเตอรี่เนี่ยให้เซ็นก่อนลอตเตอรี่ นี่ถูกปุ๊บเราให้น้ำไปขึ้น
แล้วเบิกมาได้ไป
มาถ่ายรูปรวมครับเอากล้องมาครับ น้องจะไม่ทันแต่งตัวนะครับผู้ใหญ่เขารอนะครับ
นี่แล้วหน้าบ้าน
เอาอันนี้งดเซ็นก่อนนะครับขอร้องนะครับ อย่าว่าอย่างไงงี้เด้อเดี๋ยวน้องยังไม่ทันเพราะผู้ใหญ่เขารอนะครับ น้องต้องไปเข้าพิธีการนะครับ ถ้าจะถ่ายตั้งเลยครับกล้องไหนบอกเลยครับ อันนี้ไม่ว่ากันเนาะ
เวลาเดี๋ยวเราขอลูกคนอื่นก็ได้ถ่ายปุ๊บเลยขอลูกคนอื่นใครถ่ายไว้ก็ขอเอา
ถ่ายในห้องแชร์กัน
ขอรูปไว้ หรือว่าส่งกันไป ดาวน์โหลดกันไป ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยขอลูกเอา
ขายยางมาแต่บัน ตะวันตะวันไป
โอเค
ใครถ่ายก็แบ่งไว้เด้อ
ไป ไปลูก
ใครถ่ายก็แบ่งกลุ่มไว้เด้อ
ไปเลยครับเดี๋ยวขอให้เพื่อนไปแต่งตัว
ค่ะ
ไปเลยไปประธานผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ถ่ายไปเลยเอาไปเลย ว่ากัน
ให้น้องก็แต่งตัวกัน
แต่งตัวครับเพื่อจะไปเข้าพิธีสู่ขวัญนะครับ FC เพิ่นมาหาอีหลาอยู่บ้านครับ มารอแต่เช้าเพิ่นเลยครับ FC กลุ่มนี้ครับ เป็นกลุ่มบ้านฮักครับเป็นกลุ่มบ้านฮักครับ กลุ่มบ้านฮักหลายกลุ่มเลยครับมามื้อนี้ครับ กลุ่มบ้านฮักหลายกลุ่มเลย ครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตามช่องป๋าโก้ครับอัปเดตสถานการณ์ครับวันนี้ให้ท่านชมหลายคลิป ครับผม โดนแซวแล้วครับโดนแซว โดนแซวแล้วครับโดนแซวแล้วครับผม
กอดติดไว้ก่อนใช่ไหม
ครับ โอ้ยนานๆที่ให้ผมแน่ นานๆที่
ผ่อนขึ้นไปอีกต้นนี้
โอ้ ผมนอนอยู่เบิดคืนแล้วครับผมตื่นมาตี 4เมื่อคืนนี่ สบายแล้วครับผม พี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับอย่าลืมด้วยครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับไม่ข้ามโฆษณาครับสวัสดีครับ